ค่ะขอดิวดิว ขออนุญาตนะคะหนึ่งสองสามค่ะ
ท่านสมาชิกสภาเทศบาลตำบลทับมา คณะผู้บริหารเทศบาลตำบลทับมา พร้อมทั้งท่านปลัดเทศบาลตำบลทับมา พร้อมทั้งแก้วรองนายกเทศมนตรีตำบลทับมา ขอขอบคุณท่านนายกเทศมนตรีตำบลทับมา ที่ให้เกียรติมาเป็นประธาน ในพิธีเปิดกิจกรรมในครั้งนี้ มีวัตถุประสงค์เพื่อสร้างความตระหนัก และอยู่ร่วมกับผู้อื่นอย่างสันติ ส่งเสริมการมีส่วนร่วมของเยาวชน ในการรณรงค์ต่อต้าน และป้องกันความรุนแรง ในการเผยแพร่แนวคิดสังคม ปลอดความรุนแรง ซึ่งการจัดกิจกรรมในครั้งนี้ มีการบรรยายในหัวข้อ การเสริมสร้าง3กลุ่มดังนี้ กลุ่มที่1ทัศนคติและพฤติกรรมที่ไม่ใช้ความรุนแรง ในการ
ท่านกำนันผู้ใหญ่บ้านและผู้เข้าร่วมโครงการทุกท่าน ปัจจุบันนะครับปัญหาความรุนแรงใน สาเหตุมักเชื่อมโยงกับปัญหา ภายในครอบครัวเช่น ความรุนแรงในบ้านหรือการเลี้ยงดู การยุติความรุนแรงในโรงเรียนจึงต้องเริ่มจากการส่งเสริมให้เยาวชนมีความรู้ความเข้าใจถึงสาเหตุของความรุนแรงและช่วยสอดส่อง แจ้งเหตุเมื่อพบการกระทำที่ไม่เหมาะสม ชอบให้เดือนพฤศจิกายนของทุกปี เป็นเดือนรณรงค์ยุติความรุนแรงต่อเด็กและสตรี เทศบาลตำบลทับมา ขอให้คำมั่นสัญญาว่าเทศบาลตำบลทับ
ขอวิดีโอ1 2 3แล้วเฮ้ให้หน่อยนะคะ ขออนุญาต
โครงการร่วมต้านห่างไกลความรุนแรงการค้ามนุษย์เทศบาลตำบลทับมา เรียนรู้กันนะคะแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันว่าความรุนแรงที่มันเกิดขึ้นมีอะไรบ้างนะคะ แล้วก็การค้ามนุษย์มีอะไรบ้างนะคะ แล้วก็อันนี้เป็นผู้ช่วยพี่พลอยนะคะ
สวัสดีครับพี่ไกด์นะครับก็เดี๋ยววันนี้เราจะอยู่กันทั้งวันเลยเนาะตั้งแต่เช้าแล้วก็
ยัน 4 ทุ่มนะคะ
อุ้ย
ให้นับก่อนแมงมีกี่ขา
ขาแมลงมีกี่ขา
แมลงมันมีแมงกับ
แมงมุมมีแปดขา
แมงมี8ขา แมลง ไหล่นะคะ ทีนี้เดี๋ยวพี่จะให้เราจับตามสิ่งที่พี่บอกเนาะอ่ะหัว เอวไหล่จับเอาใหม่จับไหล่เอวหัวอ่ะเริ่มยากเอาใหม่ คำถามข้อนี้มีกลุ่มไหนมีคู่ไหนอยากแชร์บ้างลูกยกมือหน่อย มีไหม
ด้านหลังพี่พลอยพี่พลอย
เอาปรบมือให้เพื่อนหน่อยเดินมาข้างหน้าเลย หน่อยว่าความ ตีเล่าให้ฟังหน่อยว่าความรุนแรงที่เคยเจอหรือเคยถูกเจอเป็นยังไงบ้างลูก
การชกต่อยกับคำพูดครับ
ยังไงครับผม
ชกต่อยชัดเจนชก
เราไม่ชอบนะ
เพื่อนชอบแบบ
เขาด่า
เขาด่าเราโอเคเอาปรบมือให้กับตีหน่อยกล้ามากๆเลย